โอ้ยรางวัลรางวัล
สุดยอด
มันคนเนี้ยเขาบอกว่าตามกฎระเบียบบริษัท แต่มันไม่ค่อยทำตามเลย เราจะช่วยกันทำให้มีศิลป์ยิ่งใหญ่ไหมครับ อ่าสัญญาแล้วนะ
มีศีล
ป้ายดี
ถูกดี
เร็วดี
เร็วดี ต้องมาที่
มีสิทธิ์
มีศีล
ว่าทุกคนอ่ะอยากที่จะมารวมตัวกันแล้วก็ทำเพื่อเฮียในวันนี้นะคะ ฉะนั้นก็เลย Happy Birthday เฮียล่วงหน้านะคะทุกคน พวกเรารักเฮียไหม รักไหม Happy Birthday Happy birthday to you. ชอบท่าดีมาก เออไม่รู้ว่าจะให้อะไรไง ให้อาบอบนวดเลย เดี๋ยวไปส่งเอง เลือกมาเลยเดี๋ยวจ่ายให้ หนึ่งครั้งเท่านั้น ของขวัญวันเกิด
ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากทีมช่างนะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดปังเด้งดึง ขอให้เจ๊รักเฮียไปนานๆขอบคุณมากทีมช่าง
ผมรู้จักเฮียตั้งแต่ ตัวผมแค่ตัวแค่นี้ นี่จริงตอนนั้นผมนอนอยู่
ผมไม่มีตังค์แต่ว่าเฮียโก้มีค่ารถให้ผม
มึงมาก็รู้มึงจะร้องไห้อะ ร้องตื้นตันใช่ไหม นะ
พูดไม่เป็นครับ
พูดไม่เก่งแต่รักหมดใจ
ใช่ครับผม
พี่มีใจทุกคนรักทุกคนนะจ๊ะ วันนี้สังสรรค์กันอย่างเต็มที่แล้วต่อไปจะมีกิจกรรมให้เราตื่นเต้นกันอีกเยอะ
แต่ผมที่ไว้ใจได้ ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
โอ้มาเลยเกยมาเลยเกยมาเลยเกยโอ้มาเลยเกยมาเลยเกยมาเลยเกยโอ้มาเลยเกยมาเลยเกยมาเลยเกยโอ้
Yeah.
เดี๋ยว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 ห้าร้อยโอ้โห ตายแล้ว
งานการไม่ทำรับแต่ติ๊กต๊อก งานการไม่ทำรับแต่ติ๊กต๊อก
จากฟังพอไปเสียตั้งนานทิ้งมาที่เลยไม่โตกลับมาเป็นสาวบางโอ้โหโอ้โหแล้วโตจริงๆนะ โอ้ โอ้ โอ้ยคิดถึงทางโพ อ้าว อ้าว
ว่าเธอไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ ต้องมาทำ ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกัน
ยามผู้เบาเปลี่ยนผู้สาวทำให้ฮักพัง ตามแก้วตามแก้วตามจอกมาถูกไอ้ล้อมันก็เลยเป็นลายตามปิดฉากความฮักพังพังด้วยน้ำเมา เด้อเดียงดาวเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อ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 เดีย เดินในดาวอายุเทิงน้องอยู่ตลาด เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง
ใครไม่ยืนเต้นร่วมกับพี่เลยนะ ขอให้จุ๊ดจุ๊ด
ขอเสียงหน่อยแล้ว เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ เออเออ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยละออนทุกคืน หลับลงท่าใดอยากนอนไม่ยอมตื่น
เชื่อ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 
เหมือนดังโลกนี้
สดใสขึ้นแทน
ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
เออเออ
หลับฝันละเมอภาพเธอคอยละออนทุกคืน หลับลงท่าใดอยากนอนไม่ยอมตื่น
ขอเสียงเลยครับ ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรเด็กใจ เต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ
เอาเปิดไฟโทรศัพท์มาหน่อยแล้ว
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
ที่เธอที่เธอส่งยิ้ม
เชื่อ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 
เหมือนดังโลกนี้
สดใสขึ้นแทน